เบสท์ รักษ์วนีย์ขอพักบทบาทลูกสาวสาย support ประกาศกลางจอ ถ้ามีเรื่องอีกจะไม่ยุ่งแล้ว ชาวเน็ตเสียงแตก เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตแห่จับตามองทันที หลังจากที่ด้านสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์ คำสิงห์ได้ออกมาเปิดใจกลางรายการแฉแบบหมดเปลือกว่าเหนื่อยมากกับการต้องคอยเคลียร์ปัญหาของคุณพ่อ ถ้าครั้งหน้าเกิดเรื่องอีกหนูจะไม่ขอยุ่งแล้วนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่ด้านสาวเจ้าตัวได้ออกมาพูดตรงๆแบบนี้ทำเอาคนดูถึงกับอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันเบสก็พูดชัดว่าเธอยังคงเคารพรักพ่อเหมือนเดิมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองก็ต้องการพักใจเหมือนกัน และแน่นอนว่าเมื่อคลิปดังกล่าวนี้ที่ถูกแชร์ออกไปเสียงในโลกโซเชียลก็แตกออกเป็นสองฝั่งทันที ฝั่งหนึ่งต่างก็เห็นใจเบสบอกว่าน้องแบกรับมานานแล้ว พูดแบบนี้ก็คงไม่ผิด อีกฝั่งก็แอบติงว่ายังไงก็เป็นพ่อลูกไม่ควรพูดออกสื่อแบบนี้นะ แม้ว่าจะมีกระแสดราม่าตีแผ่ออกมา แต่ว่าเบสก็ยังคงยิ้มสู้ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปตัวเองพร้อมเพลงยิ้มของโอ๊ตปราโมทย์จนเจ้าตัวยังต้องโผล่คอมเมนต์เลยว่าเพลงเศร้าเกินแล้วน้อง แถมเพื่อนๆและแฟนคลับยังคงส่งกำลังใจรัวๆกอดแน่นๆนะน้องเบสหนูทำดีที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าคอมเมนต์อบอุ่นล้นไอจีกันเลยทีเดียว